สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตแปลงผักของเรานะคะ ตอนนี้แปลงผักของเราก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ มาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตแปลงผักของเรานะคะ ตรงนี้ก็เราก็วางตำแหน่ง ได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะหาไม้มาตอกยึดนะคะ ยึดตรงนี้นะคะ หาไม้มาตอกทุกอันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้อิฐบล็อกล้มนะคะ ค่ะ ตรงนู้นก็ มีแปลงหลายรูปแบบนะคะ แปลงใหญ่แปลงเล็กแปลงสั้นแปลงยาว ก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่เราจะออกแบบค่ะ ตรงนี้ก็ อันนี้ก็ยัง เดี๋ยวต้องหาไม้มายึดก่อนนะคะ ก็ยัง ทำเป็นโครงเป็นรูปเป็นทรงอยู่ก่อนเท่านั้นเองค่ะ ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ พอเราเอาไม้มาตอกยึดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเอาดินเข้ามาแล้วค่ะ จะเริ่มเอาดินเข้ามาใส่ไว้หมักไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ พามาชมแปลงผักนะคะ ต้องจะปลูกได้ก็ฤดูฝนนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็ได้แต่ทำไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ปลูกกับดินไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ ผักบ้านเรา จะปลูกได้ยังไงล่ะคะ นี่ค่ะ ขาคนลงไปได้เลยค่ะเนี่ย เป็นแบบนี้ค่ะ เราถึงต้องหาวิธี ปลูกผักแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น ผักที่ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอัปเดตมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ แปลงผักของเรา มีหลายรูปแบบหลายทรงเลยค่ะ ทั้งมีสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส แบบเล็กแบบใหญ่ มีหลายขนาดเลยค่ะ แล้วแต่เราจะ คิดเลยนะคะ ไอเดียของเราเองค่ะ ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็มีนะคะ เราอยากได้แบบไหนเราก็จัดไปเลยค่ะ เพราะว่าเรามีอิสระทางความคิดค่ะ นี่ตรงนี้ก็เป็นแปลงนะคะ เป็นแปลง เดี๋ยวเราจะปลูกอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเราจะต้องเตรียมดินมาใส่แล้วค่ะ เราก็จะเตรียมดินมาใส่แล้วก็มาหมักไว้นะคะ เพื่อเอาไว้ปลูกในฤดูฝนค่ะ กว่าจะถึงฤดูฝนก็ดินก็หมักได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างทางเดินที่เป็นดินแบบนี้นะคะ เราก็มีโครงการจะเอาหินคลุกมาใส่นะคะ เพื่อจะได้เป็นศิลปะสวยงาม แล้วก็ฤดูฝนเราก็สามารถมาเดินเก็บผักได้ มาชมสวนผักได้แบบไม่เฉอะแฉะนะคะ ก็เป็นแปลงผักแบบศิลปะนะคะของเราคิดเองทำเอง สบายใจไทยแลนด์ค่ะ อยากได้แบบไหนก็จัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแปลงผักที่สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เอาแปลงผักมาอัปเดตให้ทุกคนดูค่ะ รอติดตามชมต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราจะอัปเดตมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ